สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาดูตากับยายนะคะ ปีใหม่แล้วทำอะไรกัน ตื่นเช้าขึ้นมาแกจะอยู่อย่างนี้
แล้วก็เมื่อคืนเขาเมาแล้วเขายังมีการถามว่า จำไม่ได้ว่ากลับยังไง
ผิงไฟ ส่วนยาย ไปไหนแล้ว ยายเก็บผักค่ะ ยายทำไร วอนอวอนอแกว่า ทำยังนี่ เฮ็ดยัง เก็บถั่วนะ ดูยาย ดูสวนแกค่ะ แกเก็บผักอะไรเนี่ย มันคือผักอีหยังนี่ นี่ผู้ใดหู
แป๊บแป๊บ
มืดไหมคะ อากาศเช้าเช้าณจังหวัดสุรินทร์
ทางอาคุณ
เป็นอะไรที่ หนาวสุดเลยค่ะทุกคน ไม่เคยหนาวอย่างนี้มาก่อนเลยเอ้ยหาย
ตรงที่นี่ตรงนั้น
นี่ค่ะ ดูยาย ยายไปเก็บให้ลูกชายต้ม มีเป็ดอยู่2ตัวนะคะน่ะ นั่นนะผัดใส่หมูก็อร่อย วันนี้ยังไม่ค่อยหนาวเท่าเมื่อวานนะคะ เมื่อวานนี้หนาวมาก เสร็จแล้วในบ้านแกก็จะปลูกอย่างนี้นะคะ ปลูกมัน ไปดูจ้า อันนี้ ถั่วแปบนะคะถั่วแปบ ดูจ้าถั่วแปบนี่จ้า ยายเก็บถั่ว ยายเก็บถั่วแปบ <coughs> ถั่วแปบไหมจ้าถั่วแปบจ้า อุ้ย นี่ค่ะเขาเก็บลูกอย่างนี้
แล้วก็แกงเลย ส่งจริงนะ ว่า
ดอกมันเยอะนะคะ ถั่วแปบนี้เรากินดอกเล็กก็ได้นะ ลูกเล็กๆอะค่ะ ก็จะอร่อย เอาไปผัดใส่เหมือนถั่วลันเตาอะค่ะ นี่ แก่ๆอย่างนี้นะคะ เราจะเอาไปต้มกันค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ แค่นี้นะ บ๊ายบาย